สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการคนมีองค์
คนมีองค์
วันนี้เสนอตอน
ทำไมถึงมีอาการ
พะอืดพะอม
โดยท่านอาจารย์โอ ผู้เป็นกูรูสูงสุด พิเศษ ในด้านคนมีองค์ ติดต่อดูดวงกันได้ครับนะ ตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้านะ และผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก นะ สวัสดีนะครับทุกท่านสำหรับรายการของเราในรอบนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ
ค่ะ อาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะคะ
ผมอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม
ค่ะ
มาดำเนินรายการคู่กับท่านอาจารย์โอ
มา
ซึ่งเป็นกูรูด้านเทพ
อาจารย์ท๊อปเนี่ยแหละค่ะ กูรูด้านเทพนะคะ
เอาแหละ วันนี้มีคนมีโจทย์ถามเข้ามา ทำไมเราต้องมีอาการผะอืดผะอมด้วยคะอาจารย์ หรือมีอาการเวียนหัว
อาจารย์ท็อปวันนี้วันพระใช่ไหม
ใช่ โดยมีท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานสูงสุดนะ
ทำไมต้องคลื่นไส้ด้วยคะ
ผมจะเล่าให้ฟัง ก่อนจะเล่าก็จะทำการอัญเชิญบารมียานสูงสุด โดยมีท่านอาจารย์โอกล่าวนะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอ
พระพรหมปฏิภาหายาทุติยัมปีพระพรหมปฏิภาหายา
ตติยัม
ปีพระพรหมปฏิภาหายา
อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายาปัทวีคงคา
พระพรหมหาเทวาขมามิหัง พระมาจิตตังปิยังมามานาชาริตินามาพาธานามาอาโอ กามโอปิโยเทวมนุสสานังปิโยพระมานมุตตมัง ปิโยนาคาสุปันนานังปีนินทาริยังนามามิหัง โอมนะโมสักกะเทววันทานังสุกิตามหาราโภ เทติยมเปนะโมสักกะเทววันทานังสุกิตามหาราโภ ตติยมปีนะโมสักกะเทววันทานัง
สุกิตา
มหาราโภ
โอมนะโมอิสราเมสิวะเทวัน
จาภวันตุเมทุติยมปีนะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเม ตาติยมปีนะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเม อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ
ปัทวีคงคาอิส
ราเมทิวะเทวันจามหาเทวาคามามิหัง
โอมนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเม
มหาราโภ เทติยมปีนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ตาติยมปีนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเม ราโภ โอมสีคเนสายนมหัง โอมสีคเนสายนมหังโอมสีคเนสายนมหัง โอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมะมะทุติยมปีโอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมะมะตาติยมปีโอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมะมะ อาราธนาเดชโดยท่านอาจารย์โอ ผู้เป็นประธานสูงสุดในรายการ ผู้เป็นกูรูแห่งเทพ ก็จะมาเล่าให้ฟัง ทำไมถึงมีอาการพะคืออืดพะอมวันที่เป็นวันพระ ในที่เนี้ยคนมีองค์อ่ะหลายๆคน
วันโกนด้วยไหม
เออวันโกนก็เป็นด้วย คือเป็นขณะเวียนหัวแล้วก็มาถามผมนะ
ค่ะ
ผมก็บอกมารับขันเซ่
มันมีประสบการณ์มาแล้วค่ะลูกศิษย์มารับก็หายหมดเลยอ่ะเรื่องแบบเนี้ยไอเอยอะไร คลื่นไส้ปวดหัวอะไรหายหมดเลยค่ะ
โดยท่าน
พวกนั้นน่ะนะ
ใช่ คือ <coughs> การทำไมเราถึงได้ผืดพระอมแล้วก็เวียนหัววันโกนวันพระเพราะว่าหนึ่ง เออมันเป็นการปรับธาตุปรับธาตุนี่หมายถึงว่าท่านเนี่ย ต้องการมาแฝงเร้นในกายเรา ท่านจึงทำการเหมือนก็เรียกว่าทดสอบ กำลังที่มาลงเราในที่นี้ก็เหมือนกับว่าแอบมาเป็นแบบรายแบบทดสอบว่าเอ๊ะ พลังงานขนาดไหนนะ ถึงจะทำให้คนนี้สามารถลงได้เบาลงได้นิ่ง และลงได้แบบเหมือนอาการปกติธรรมดา ซึ่งมีท่านอาจารย์โอที่เห็นการลงทรงอยู่นานแสนนาน ท่านอาจารย์โอก็เข้าใจได้ว่ามันมีการลงทั้งหนักและเบาใช่ไหมเขาเรียกว่าอิทธิฤทธิ์ และบุญยฤทธิ์
ค่ะอิทธิฤทธิ์ก็จะเป็นเรื่องของลงหนัก ออกท่าทางเสียงดัง
อ่าโวยวาย มีกำลังมาก แล้วก็จะแบบมีเสียงมากแล้วก็จะเสียงจะดังถามว่าอิทธิฤทธิ์ดีไหมมันดีช่วงแรกๆแต่พอนานๆไปอ่ะมันเหนื่อย
อืม ค่ะ
ไอ้กายสังขารเนี่ยมันเหมือนกับว่าเหนื่อยร่างกายแทบฉีกแล้วมันเจ็บปวดรวดร้าว นะอันนี้เป็นเรื่องจริง
อันนี้พูดถึงร่างทรงใช่ไหม
ใช่ร่างทรง
ร่างทรงที่ ลงหนัก
ใช่คือ
ลงอิทธิฤทธิ์
คืออิทธิฤทธิ์เนี่ยมันเป็นร่างทรงที่ลงใหม่ๆเป็นส่วนใหญ่อิทธิฤทธิ์นี่คือลงเสียงดัง ลงตบพื้น เสียงดังโวยวายอันนั้นคือลงใหม่ๆแต่พอลงไปนานๆแล้วจะเป็นบุญญฤทธิ์บุญญฤทธิ์นี่คือไปเนิบๆไปง่ายๆไปเรื่อยๆลงเบานั่งหลับตาปุ๊บเดียวลงได้เลยไม่จำเป็นต้องโวยวายอะไรแต่คือเมื่อลงใหม่ๆเนี่ยคือเทพท่านอะพลังงานท่านเยอะแล้วท่านเหมือนกับว่าปล่อยพลังงานออกไปเหมือนปล่อยคลื่นอะลงใส่ร่างกายคนบางทีคลื่นมันกระแทกกระแทกนี่คือแรงพอแรงแล้วมันจะดังมัน
ค่ะ ค่ะ อืม สั่นใช่ไหม
มันสั่น
สั่นพับพับพับที่เห็นนะ
ใช่ใช่ที่เห็นคือแบบนั่งอยู่ดีอาจารย์โอ้เคยเห็นมาแล้วแบบสั่นพลับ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 แบบสะดุ้งเลยอ่ะอันนี้คือเรื่องจริง
อืม ไปเห็นที่ไหนล่ะ
ก็ที่มหาเทวาลัยไงในงานโซฮาผมเคยเห็นมาแล้วไงนั่งแบบสั่นอ่ะพลับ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 แบบนั่งนั่งอยู่เงี้ยอยู่ดีๆแบบคลื่นสั่นพบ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 อันนั้นก็คือว่าลงแบบอิทธิฤทธิ์คือเสียงดังโวยวายหัวเราะโอ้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 
อ๋อ อืม กระทืบเท้าอะไรอย่างงี้นะ
กระทืบเท้าอะไรเงี้ยคือร่าง
หัวเราะดัง
ใช่ร่างกาย
เต้น
อืมท่านอาจารย์โอเห็นกับตามาแล้วเต้นพญานาค ท่านอาจารย์โอเต้นให้ดู
ไม่เคยเห็นเต้นหนุมานอ่ะเหมือนเต้นเป็นลิงอ่ะ
ใช่เคยเห็นมาแล้วเต้นเป็นลิง
อืม
เอานี่จริงนะเพราะฉะนั้นน่ะการลงทรงเนี่ยในใน ในมนุษย์เนี่ย
เอ๊ะหนุมาน อ๋อใช่เป็นลิงเนาะ
ใช่ เพิ่ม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 แบบผมเคยเคยเห็น
เต้นกระกระทืบเท้าอ่ะแบบเต้น
แบบเสียงดังมาก
กลางขากลางแขนกลางขาอะ
เออแล้วเสียงดังเพราะว่า
อ่าเสียงดัง
เขาเรียกภาคอิทธิฤทธิ์
เหมือนนักเลงเลยอ่ะ
ใช่นักเลง เพราะหนุมานนี่เป็นนักเลง
อืม
เขาจะขึ้นเขาตอนเขาจะขึ้นบทด้วยอิทธิฤทธิ์แห่งเจ้ากรุงโรงกาแต่ก็เจ้ากรุงโรงกาในที่นี้หนุมานนะเขาว่ากันนะเออผมไม่ได้ยินว่าที่เขาสวดกันด้วยอิทธิฤทธิ์แห่งเจ้ากรุงโรงกาตอนแรกผมก็นึกว่าทศกัณฐ์เนี่ยไม่ใช่
ค่ะ
หนุมานนะเออหนุมานยึดกรุงโรงกา
เอาแล้วแล้วมีร่างทรงทศกัณฐ์ไหมมีไหม
ไม่มีอ่ะไม่เคยเจอ
เพราะว่าเขาเป็นฝ่ายไม่ไม่ใช่เทพไม่ใช่เทพใช่ไหม
ฝ่ายยักษ์ เขาต้องตาย
อ่ะท่านท้าวเวสสุวรรณยังมีเลย
ท้าวเวสสุวรรณเป็นพี่ชายท้าวเวสสุวรรณไม่เคยคิดฆ่าใครก็ไม่รู้จะตายยังไงก็เหนียวฟันแทงไม่เข้านะ
อ๋อท้าวเวสสุวรรณน่ะมีแต่ว่าทศกัณฐ์ไม่มีร่างทรง
เอ่อท้าวเวสท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมีทำทำไมถามว่ามีร่างทรงท้าวเวสสุวรรณถ้าในในในหนังสือนะเขาเขียนกันไว้นะปรัมปราพราหมณ์นะเขาบอกท้าวเวสสุวรรณนี่เป็นพี่ชายของ ของเจ้ากรุงลงกาแต่ว่าเห็นว่าเจ้ากรุงลงกาปกครองเมืองอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นว่าน้องปกครองเมืองดีตัวเองก็เลยแยกวงออกไปก็คือว่าไปเหมือนกับรวบรวมบริวารออกเดินทางไปหาเมืองตั้งเอาอยู่ นะเขาก็เชื่อกันอย่างนั้นแล้วท่านเหมือนทิ้งเมืองให้น้องอะไรอย่างเงี้ยอืม แต่สุดท้ายแล้วเอ่อท้าวเวสสุวรรณก็ไม่ตายตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันเพราะว่าท้าวเวสสุวรรณไม่เคยไปทำสงครามกับใครแต่ท้าวเวสสุวรรณมีอิทธิฤทธิ์เยอะมีฤทธิ์มากแต่ก็ไม่เคยทำสงครามกับใคร นะ ผมเคยเห็นภาคหนึ่งท้าวเวสสุวรรณนะสามารถขยายได้สิบมือ สี่หน้า อันนี้ผมเคยเห็นมาเขาทำนะเขาเคยทำผมเคยเห็นเขาทำรูปปั้นออกมาแต่คิดว่าน่าน่าจะมีอยู่จริงเขาเรียกว่าเพราะท้าวเวสสุวรรณปัจจุบันนี้ท่านท่านเป็นอริยเจ้าเพศหนึ่งเพราะว่าตอนที่พระพุทธเจ้ามาสอนมนุษย์ท้าวเวสสุวรรณมาฟังบ่อยมากฟังธรรมบ่อยมาก
อืม
นะ
อืม
ก็อยากจะบอกว่าทำไมถึงได้พะอืดพะอมมีอาการปวดท้องคลื่นไส้ขึ้นเหียนอาเจียนเพราะเขาต้องการปรับธาตุ ปรับธาตุให้เราเนี่ย มีมีมีจิตมีมีกำลังแล้วก็อย่างหนึ่งเขาต้องการอยากรู้ว่าเราเนี่ยต้องปล่อยกี่โวลต์สมมุติบางคนสามสิบโวลต์ก็พอดีกับร่างบางคนเอ่อร้อยเก้าสิบเก้าโวลต์ถึงจะตรงกับร่างแต่ว่าถ้าลงแรงไม่ดี
แต่จริงๆไม่ใช่ไม่ไม่ใช่นับหน่วยเป็นโวลต์หรอกนะอันนี้อาจารย์เขาเขายกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆว่าสมมุติถ้ามันเป็นกระแสไฟนะคะ
อืม อ่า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  ใช่คือเหมือนกับว่าเขาพยายามปรับจิตของเขาเนี่ยให้ท่านนะพยายามปรับจิตของท่านเนี่ยให้เข้ากับสังขารของเราเพราะว่าหนึ่ง เอ่อการที่จะมาสร้างบารมีในโลกมนุษย์เนี่ยจะต้องลงร่างได้อย่างนิ่มแล้วก็รักษาร่างไว้เพื่อร่างเนี่ยจะได้ช่วยคนไปนานๆและอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
การจะได้ร่างทรงเนี่ยมาแต่ละร่างเนี่ยของเทพเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะหนึ่ง
ค่ะ
ต้องเลือกคนที่มีปัญญาหนึ่งสองต้องเลือกคนที่มีประโยชน์คิดว่าได้ไปแล้วแล้วเอาไปช่วยคนได้จริงๆนะไม่ไม่ใช่เอาไปแล้วแล้วก็ไปนั่งหลับแล้วไปแล้วก็เอ้ยไม่รับไม่แขกไม่รับอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ไม่อยากได้เพราะว่าปัญหาคือคนส่วนใหญ่เนี่ยพอรู้แล้วก็หนีรู้แล้วก็เออไม่ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นมีเยอะ
ค่ะ อ่ะอาจารย์ท็อปอาจารย์ท็อปอย่างอาจารย์โอเนี่ย คือแบบ เป็นเพราะอาจารย์ทำไมคะอาจารย์โอถึงได้คลื่นไส้เวียนหัว
เพราะเขาปรับธาตุคือเขาต้องการปรับธาตุ
ปวดหัว คือตอนนี้กำลังจะเป็นอายุไขที่จะต้องลงแล้วใช่ไหม
ใช่
คือเขาเลือกจากอะไรคะหรือว่าต้องเป็นเพราะว่านั่งสมาธิหรือว่า
เลือกเลือกจากการ เดี๋ยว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 
สวดมนต์บ่อยหรือยังไง
ไม่ใช่ไม่ไม่เกี่ยวไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
อ่ะแล้วอะไรอ่ะเป็นเพราะอะไรอ่ะ
ตรงนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง การสร้างบารมีเก่าในอดีต
อืม
ถ้าไม่เคยสร้างบารมีเก่าในอดีตจะไม่มาเลือก อันนี้เป็นเรื่องจริงเพราะหนึ่ง มนุษย์เราเนี่ย เขาบอกว่ามนุษย์เราเกิดห้าร้อยชาติใช่ไหมเกิดสองร้อยชาติสามร้อยชาติใช่ไหมไม่ใช่ มนุษย์เราเกิดเป็นแสนชาติขนาดแสนชาตินั้นนะหลายแสนชาตินั้นนะเราไม่รู้หรอกว่า ช่วงเวลานั้นน่ะเราอ่ะไปอุบัติที่ไหนมั่งและอุบัติเป็นอะไรและอุบัติยังไงแต่แน่นอนว่าถ้าไม่เคยมีความผูกพันเขาจะไม่มายุ่งกับเราเลยแต่ถ้าว่า
อืม
เอ่อด้วยญาณวิถีแห่งเทพพรหมเทวดาทั้งหลายเนี่ย ท่านมีญาณอย่างรู้ในจิตของท่านว่าใครคือสมบัติท่านใครคือลูกท่านใครคือหลานท่าน
อาจารย์ท็อปแล้วอย่างโอ้เนี่ยอายกตัวอย่างเลยนะอันนี้โอเป็นตัวอย่างให้ ฤาษี
อืม
พระแม่อุมาหรือว่าพระพิฆเนศคะ
อืม คือลงหมดเลยเพราะว่าเคยสร้างบุญมาได้หมดทั้งหมด
อ๋อเหรออืม
คือตอนที่ตักบาตรอย่างเงี้ยเขาอุ้มเราไปด้วยแล้วตอนเขาใส่ใส่บาตรอ่ะเราเราเราก็เอามือจับแขนเขาตอนเราเป็นทารกอ่ะ
เอาโอ้เนี่ยเหรอ
ใช่
เรื่องโอของโอเนี่ยนะ
ใช่
อ๋อเหรอ
นั่นไงก็คือว่าตอนที่เขากำลังเดินไปใส่บาตรเนี่ยคือคือเราเขาก็อุ้มเราไปด้วยเราไม่ด้วยความว่าเราไม่รู้หัวหัวเรายังเป็นจุกจุกฟูฟูอยู่
อืม อืม
เออแบบอ้วนๆนะแล้วเด็กอ้วนๆขาวๆนะแล้วอุ้มไปแบบยันวัวหยุ่นนะ
อืม อ้าว
เออแล้ว
อืม
แล้วอีกมือหนึ่งเขากำลังใส่บาตรแล้วเราแบบนั่งอยู่เงี้ยแล้วเราก็เกาะเกาะยืนยืนเกาะแขนเขาตอนที่เขากำลังสร้างบุญอยู่
อืม
เราไม่งั้นเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมา มามามาติดต่อกับท่านได้โดยตรงแบบนี้
อ่าท่านท่านไหนคะ ตอนตอนที่ทำบุญนะคะ
ทุกองค์เลย ใช่คือ
ใครเหรอ
ฮะ แม่แม่
แม่พระแม่อุมาเหรอ
เออนะ
อ๋อเหรออืม
คือ พระแม่อุมาจากในในตำนานตำนานตำนานอะไรรู้ไหมตำนานพราหมณ์อ่ะเป็นการแต่งโดยพราหมณ์แต่พระแม่อุมา ในโลกความจริงอ่ะท่านอ่ะเกิดและตายไม่รู้กี่แสนล้านชาติอันนี้เรื่องจริง
อืม
เพราะว่ามันมันนับนับอายุเป็นอสงไขยเนี่ยลองนึกให้ดีๆเดี๋ยวว่าการสร้างบารมีแต่ละครั้งเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นการรับนับอายุเป็นอสงไขยเพราะฉะนั้นน่ะมันไม่มีทางหรอกที่ว่าไอ้นิทานปรัมปราที่พราหมณ์แต่งเนี่ยจะจบผมยังแปลกใจตรงที่เขาแต่งว่า พระอินทร์ต้องยอมพระศิวะแต่ในที่เรื่องจริงนะเรื่องจริงเลยนะโดยญาณวิถีโดยว่า
อืม
พระพระอรหันต์เจอมาจริงๆอ่ะ คือพระอินทร์กับพระพระศิวะเนี่ยองค์เดียวกันแต่การแต่งแต่งกับพระอินทร์ต่ำต้อยทั้งทั้งที่ว่าพระอินทร์เนี่ยจริงๆแล้วพระอินทร์เนี่ย เป็นพระศิวะเลยแหละองค์เดียวกันเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพระอินทร์เนี่ยเป็นเทพฝ่ายเปอร์เซียที่อยู่มานานแล้วอยู่มานานก่อนที่จะมียุคพราหมณ์อันนี้จริงๆก่อนจะมีศาสนาพราหมณ์แล้วก็อยู่ในธรรมชาติมานานแสนนานแล้วด้วยโดยจริงเลยนะ
ค่ะ
พระอินทร์เนี่ยแต่พระศิวะเนี่ยแต่ง
สายฟ้าอย่างเงี้ยเหรอ
เออแต่งมาคือพระอินทร์เนี่ยแต่งมาจากไอ้นี่แต่งมาจาก แต่งมาจากตำราพระเวทซึ่งเออเขาแต่งให้เป็นเทพประจำภูเขาองค์โพเลนาถอะไรอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเอาว่าไปแต่
อ๋อองค์โพเลนาถก็คือพระอินทร์ใช่ไหม
อืมจริงๆคือพระศิวะเนี่ยแหละแต่แต่พระศิวะก็คือพระอินทร์เพราะว่าผมเคยอ่า
อ๋อพระศิวะ องค์โพเลนาถก็คือพระศิวะนะคะ
<coughs> พระศิวะจริงๆผมผมผมไป อ่านตำราเล่มหนึ่งเข้าถามว่าทำไมถึงได้เชื่อเรื่องเรื่องนี้มากเพราะว่า เออมันมีอยู่ว่า อันนี้ต้องต้องเป็นคนที่ฝึกสมาธิจริงๆนะถึงจะเข้าใจ
อืม
คือเขาแต่งว่าพระอินทร์ต้องมาขอโทษพระศิวะพระศิวะจะต้องเป็นคนแต่งตั้งพระอินทร์มาคุมกฎธรรมชาติอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นโดยจริงแล้วทั้งหมดเลยอ่ะพระศิวะกับพระอินทร์คือองค์เดียวกันเพราะว่าเคยมีเคยมีอรหันต์สัมภิทาญาณเราเนี่ยอ่ะ
ค่ะ คือ คือ คือคือเรื่องเนี้ย
อืม
พราหมณ์แต่ง
ทำแต่ง
แล้วแล้วอาแล้วพระพิฆเนศที่แบบไปปั้นมาจากขี้ไคลของพระแม่อุมาเทวี
ก็พราหมณ์แต่งอีกอะ
อืม
แต่แล้วโดยโดยโดยจริงหัวท่านก็ไม่ใช่ช้างนะโดยโดยจริงเลยนะ
ค่ะ
หลักจริงขององค์พระพิฆเนศใครๆเขาก็มองมองคือรูปกายภายนอกมองเป็นพระพิฆเนศแต่เรื่องจริงอะใส่ชฎาแหลมเปียบเลยแล้วก็หน้าหล่อคือประกวดชายงามได้เลยแหละนะแต่คนเราเนี่ย
หล่ออืม
<coughs> เขาพูดบอกว่ามันมีการแต่งมาสองแต่ง แต่งหนึ่งแต่งแต่งอคติอีกอีกแต่งหนึ่งคือแต่งจริงแต่งอคติก็คือแต่งแต่งแบบพราหมณ์อะไรเงี้ยตามยุค
อืม เป็นเรื่องเป็นราวอะไรเงี้ย
เวทต่างๆนี่คือเขาแต่งมาก็เพื่อรวบรวม
เป็นหนังอะไรเงี้ยเนอะ อืม
ที่เขาแต่งมาทั้งหมดก็เพื่อรวบรวมให้กลายเป็นบทสวด
อาจารย์ท็อปเปิดพรมป่ะคะ
ไม่ผืดพระอมผมไม่ไม่ผืดพระอมอะไรเพราะว่าผมสวดมนต์ตลอดผมปรับธาตุ
อืม
แต่ในที่เนี้ยที่ผมมาพูดให้ฟังในที่นี้ก็คือว่าปัญหาก็คือว่า
แล้วแล้วอาจารย์ท็อปเคยพะอืดพะอมไหม
ตอนใหม่ๆก็ผืดพระอมแต่พอหลังหลังหลังจากสวดมนต์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆปรับธาตุไปเสร็จคือมันต้องทำต่อเนื่องทุกวันก็คือว่าปฏิบัติบารมีเนี่ยต้องทำต่อเนื่องทุกวันถ้าทำต่อเนื่องทุกวันเนี่ยอาอาการคลื่นเหียนอาเจียนอาการปวดท้องคลื่นไส้จะหายไปเองปวดหัวหายไปเอง
อ๋อ อืม อืม
ถามว่าหายไปเพราะอะไรหายไปเพราะว่าเราเขาเรียกว่าปฏิบัติบูชาถ้าปฏิบัติบูชาเสร็จแล้วเนี่ยการสร้างบารมีถึงจะสมบูรณ์
ค่ะ
เมื่อสมบูรณ์แล้วเนี่ยจะทำให้เราเนี่ย คลายคลายอำนาจบางอย่างที่ผืดพอมแบบว่าเหมือนกับว่าถ้าบารมีเรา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 ถึงหรือไม่ถึงเนี่ยแบบยังรับไม่ได้เต็มที่เนี่ยมันจะผะอืดผะอมแต่บารมีพอรับได้เต็มที่เนี่ยมันเหมือนกับว่าคลื่นมันจูนง่ายขึ้นติดขึ้นเร็วขึ้น
อืม
คือเขาบอกว่ามันต้องมีความฉลาดด้วยไม่ร่างทรงนะมันไม่ใช่ว่าแค่เพียงว่าทรงได้อย่างเดียวแต่มันต้องมีความฉลาดถามว่าท่านเอาอะไรมาตอบท่านเอาความคิดของเราแล้วเอาสิ่งที่เรามีในหัวเราเนี่ยมาตอบคน แต่แค่เพียงท่านจะปรับระดับของเราว่าท่านจะเอามามามาร้อยเรียงเป็นความคิดของท่านแล้วก็ตอบ ในที่นี้นะเพราะว่าตอนนั้นผมถามว่าผมถามพี่คนหนึ่งที่เป็นคนทรงมานานพี่
อืม
ถามจริงเหรอเทพเอาอะไรมาตอบ ท่านบอกว่าท่านเอาความรู้ของท่านนะมาตอบแต่ท่านอ่ะเอาเอาสิ่งที่เราพูดทั้งหมดมาร้อยเรียงทั้งหมดแล้วตอบออกบอกงี้ บอกว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเขาบอกว่าถ้าคนเป็นคนดุเทพก็เทพเทพองค์นั้นก็ก็ถามว่าดุไหมไม่ดุหรอกเพราะว่าจริงๆนะเพราะถ้าถ้าดุจริงอะท่านจะไม่มาช่วยคนแต่ที่ท่านมาช่วยคนเพราะท่านไม่ดุ เอาพูดพูดตรงๆนะ อันนี้เป็นการสร้างบารมีประเภทหนึ่งโดยมีท่านอาจารย์โอ้ ผู้รู้สูงสุดเพราะฉะนั้นการปฏิบัติบารมีจึงขาดไม่ได้การปฏิบัติบารมีนี่คือการสวดมนต์นั่งสมาธิการภาวนา นะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นคนมีคนเป็นคนทรงมีร่างทรงอะไรเงี้ยจำเป็นมากในการที่จะต้องปฏิบัติภาวนา
อืม
เพื่อให้ถึงจิตแห่งพลัง หรือเขาเรียกว่าสวมได้ง่าย หรือว่าพลังงานใกล้ๆพลังงานแบบสามารถสวมได้ปล่อยปล่อยคลื่นได้ง่ายอะไรเงี้ย อันนี้จริงมันเป็นพลังจิตประเภทหนึ่งแต่เป็นพลังจิตที่มันเหมือนกับว่าอยู่คนละกาลเวลาคนละมิติแต่เอามาสวมกันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
โดยมีท่านอาจารย์โอ
อะไรอีกแล้วอาจารย์ท็อป
ผู้เป็นประธานสูงสุดเอาแหละ ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ท่านอาจารย์โอที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ใครจะตรวจองค์ตรวจเทพ ลงนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีบวงสรวงกิจการต่างๆก็ติดต่อสอบถามได้ตามนี้นะ เออนะ ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก เอาละ ผมกับอาจารย์โอก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ